การลงทะเบียนถอนวิชาเรียน และการยื่นคำร้อง ผ่านระบบ Reg KMUTNB สำหรับนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปรียาภรณ์ เจริญ จากงานวิชาการ สำนักงานคณบดี วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนถอนวิชาเรียน ขั้นตอนการยื่นคำร้อง ปัญหาที่พบของนักศึกษา เรื่องการลงทะเบียนและการยื่นคำร้องผ่านระบบ Reg KMUTNB การประชาสัมพันธ์จากงานวิชาการ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ขั้นตอนแรกนักศึกษาเข้าสู่ระบบ โดยระบุเลขประจำตัวนักศึกษา และคลิกที่เข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อล็อกอินเข้าใช้งานระบบสำเร็จ จะเข้าสู่หน้าจอการใช้งานสำหรับนักศึกษา เมนูที่แสดง หรือข่าวประกาศที่แสดง จะเป็นส่วนการใช้งานที่เกี่ยวกับนักศึกษาทั้งหมด ให้นักศึกษาเข้าสู่หน้าจอลงทะเบียน เพิ่มถอน จะปรากฏหน้าจอซึ่งแสดงรายวิชาที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ในพื้นที่รายวิชาที่ลงทะเบียนทั้งหมดค่ะ หากต้องการถอนรายวิชา ให้คลิกที่คำว่าถอน ในรายวิชาที่ต้องการถอน ระบบจะนำรายวิชาดังกล่าวไปรอไว้ที่พื้นที่รายวิชาที่ทำรายการค่ะ ต่อมาให้นักศึกษาตรวจสอบรายวิชาที่ต้องการถอนอีกครั้ง และกดที่คำว่าตรวจสอบค่ะ เมื่อกดตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเข้าสู่หน้าจอ ยืนยันการลงทะเบียนเพิ่มถอนค่ะ นักศึกษาควรตรวจสอบรายวิชาที่ต้องการดำเนินการอีกครั้ง แล้วกดยืนยันลงทะเบียนเพิ่มถอนได้เลยค่ะ เมื่อคลิกยืนยันลงทะเบียน เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการลงทะเบียนเพิ่มถอนเปลี่ยนตอนเรียน ให้นักศึกษาคลิกปุ่มผลการลงทะเบียน เพื่อเข้าสู่หน้าจอผลการลงทะเบียนต่อไปค่ะ ค่ะ การยื่นคำร้องผ่านระบบ Reg KMUTNB หัวข้อดังนี้ค่ะ เพิ่มวิชาเรียนตามช่วงปฏิทินการศึกษา ไม่ได้สำรองที่นั่ง ข้ามคณะข้ามชั้นปี ข้ามภาควิชาข้ามกลุ่ม เพิ่มวิชาเรียนกรณีสูงต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ปกติบวกวิทยาทัน เพิ่มวิชาเรียน วันเวลาสอบซ้ำซ้อน เพิ่มวิชาเรียน วันเวลาสอบซ้ำซ้อน และสูงต่ำกว่าเกณฑ์ เปลี่ยนตอนข้ามกลุ่มตามช่วงปฏิทินการศึกษา ไม่ได้สำรองที่นั่ง ข้ามคณะข้ามชั้นปี ข้ามภาควิชา ข้ามกลุ่ม และถอนวิชาเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ปกติบวกวิทยาทันค่ะ ขั้นตอนการยื่นคำร้อง ผ่านระบบ Reg KMUTNB มีดังนี้ค่ะ เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แถบด้านซ้ายมือจะมีคำว่าระบบงานอื่น ๆ และคลิกไปที่คำว่ายื่นคำร้องค่ะ ต่อมานะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะให้นักศึกษาเลือกกลุ่มคำร้อง โดยเลือกลงทะเบียนวิชาเรียน ระดับปวช และปริญญาตรีค่ะ เมื่อนักศึกษาเลือกกลุ่มคำร้องเรียบร้อยแล้ว ฝั่งขวามือจะเป็นการเลือกหัวข้อคำร้อง นักศึกษาสามารถเลือกคำร้องที่ต้องการยื่น โดยนักศึกษาควรตรวจสอบคำร้องให้ถูกต้องก่อนยื่นคำร้องค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันในการยื่นคำร้องผิดประเภทนะคะ เพราะหากยื่นคำร้องผิดประเภท นักศึกษาจะต้องดำเนินการใหม่ทั้งหมดค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าแรกของการยื่นคำร้อง นักศึกษาจะต้องระบุเบอร์โทรศัพท์ อีเมล และความประสงค์ในการยื่นคำร้อง นักศึกษาควรระบุเหตุผลที่ต้องการแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ทราบ ในการยื่นคำร้องนะคะ นักศึกษาตรวจสอบข้อมูลและกดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ นักศึกษาต้องเลือกรายวิชา โดยใส่รหัสวิชาที่นักศึกษาต้องการยื่นคำร้องในหัวข้อต่างๆ แล้วกดค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อกดปุ่มค้นหาแล้ว รายวิชาดังกล่าวจะปรากฏที่หน้าจอ นักศึกษาสามารถเลือกตอนเรียนที่นักศึกษาต้องการเรียนได้เลยค่ะ เมื่อเลือกตอนเรียนเรียบร้อยแล้ว รายวิชาดังกล่าวจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอ นักศึกษากดปุ่มถัดไปค่ะ ต่อมาจะเป็นการแนบไฟล์ข้อมูลเอกสารต่างๆ เช่น ผลการลงทะเบียน หรือเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ เมื่อแนบไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักศึกษากดปุ่มยื่นคำร้อง และยืนยันการยื่นคำร้องได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษายื่นคำร้องเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาสามารถไปที่แถบเมนู ตรวจสอบคำร้อง เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าคำร้องดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วค่ะ ควรตรวจสอบคำร้องในระหว่างวันและเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนด เนื่องจากทางคณะไม่รับยื่นคำร้องล่าช้าทุกกรณีค่ะ ปัญหาที่พบของนักศึกษา ในการลงทะเบียนเรียนและการยื่นคำร้อง นักศึกษาเลือกถอนผิดวิชา นักศึกษาควรตรวจสอบรายวิชาทุกครั้ง ก่อนยืนยันการถอนค่ะ นักศึกษาเลือกหัวข้อคำร้องผิดประเภท นักศึกษาควรตรวจสอบทุกครั้งก่อนยื่นคำร้อง ควรอ่านหัวข้อคำร้องให้ถูกต้อง ก่อนดำเนินการยื่นคำร้องค่ะ นักศึกษาไม่ดำเนินการให้ทันตามวันและเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนด นักศึกษาควรติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่เพจ Facebook วิชาการวทอ หรือเสียงตามสาย เนื่องจากทางคณะไม่รับยื่นคำร้องล่าช้าทุกกรณีค่ะ การประชาสัมพันธ์เรื่องการลงทะเบียนจากงานวิชาการวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ทางวิชาการจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook วิชาการวทอ และการประชาสัมพันธ์ผ่านการแจ้งด้วยเสียงตามสายของทางคณะค่ะ หรือนักศึกษาสามารถติดต่อวิชาการวทอ ได้ที่ตึก 63 ชั้น 3 ได้เลยนะคะ